ปลาช่อนงูเห่านะครับปลาช่อนงูเห่านะครับ ชื่อไทยปลาช่อนงูเห่าปลาหลิมหางกว้าง แม่ฮ่องสอนครับปลากว้างอีสาน ครับ ลำตัวเรียวยาวทรงกระบอกคล้ายปลาช่อนแต่มีหัวเล็กและแบนกว่าลักษณะคล้ายงูเห่าเชื่อกันว่าปลาช่อนงูเห่าเป็นปลาซึ่งมีพิษร้ายแรงหากกัดผู้ใดก็จะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้แต่ความจริง นะครับปลาชนิดนี้นะครับ ไม่มีพิษแต่อย่างใดนะครับปลาช่อนงูเห่าอาศัยในแหล่งน้ำไหลเช่นแม่น้ำลำคลองนะครับ ตามหินกวาดต่างๆครับไม่มีพิษนะครับเข้าใจกันใหม่นะครับสำหรับเจ้าปลาช่อนงูเห่านะครับ ลักษณะเขาคล้ายงูเห่าแต่เขาไม่มีพิษนะครับ หลายคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าปลาช่อนงูเห่าเป็นปลาที่มีพิษไม่มีพิษนะครับไม่มีพิษ ลักษณะเขาคล้ายงูเห่านั่นเองนะครับ ปลาช่อนงูเห่านั่นเองนะครับ ช่อนงูเห่าครับช่อนงูเห่า ไม่มีพิษนะครับไม่มีพิษย้ำเน้นนะครับ นาเคยมาถ่ายทำมาทีหนึ่งมีคนเข้าใจผิดว่ามีพิษไม่มีพิษนะครับนี่คือช่อนงูเห่านั่นเอง ช่อนงูเห่า ไม่มีพิษนะครับไม่มีพิษย้ำนะครับ ไอ้ช่อนงูเห่านั่นเองนะครับ ปลาช่อนงูเห่า ทราบข้อมูลกันใหม่นะครับ นอนพักกันเป็นกลุ่มนะครับคุณโชว์ประเดียว ครับนี่คือช่อนงูเห่าครับ ลวดลายเขาเป็นงี้นะครับช่อนงูเห่า ลายหลุม เป็นช่อนงูเห่า ตัวใหญ่ยาวครับปลาช่อนชนิดนี้นะครับ แลดูน่ากลัว ช่อนงูเห่า ช่อนงูเห่านะครับ ใจหลายคนนะครับปลาช่อนงูเห่า ส่วนของปลาช่อนงูเห่านั่นเองนะครับ เราก็จ้องดูกันนะครับ นี่ครับนี่คือไอช่อนงูเห่านั่นเองครับ บางคนบอกว่ามีพิษนะครับไม่มีพิษนะครับก็ปลาช่อนใหญ่ครับเนาะ ปลาช่อนใหญ่ ครับนี่คือกลุ่มของช่อนงูเห่านั่นเองนะครับ เน้นย้ำนะครับ ข้อมูลไม่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษนะครับปลาช่อนชนิดนี้นะครับ ไม่มีพิษนะครับ ปลาช่อนงูเห่านะครับ จากข้อมูลไม่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษอย่าหลงคิดว่ามีพิษนะในลวดลายเขาคล้ายงูเห่าเท่านั้นเองครับ แต่ไม่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษนะครับในช่อนงูเห่า ปลาช่อนงูเห่าครับปลาช่อนงูเห่า นี่คือช่อนงูเห่ากลุ่มนี้นะครับ ไม่มีพิษนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำไม่มีพิษนะครับ ปลาช่อนงูเห่า ไอช่อนงูเห่านั่นเองครับ ดูปลาช่อนงูเห่านะครับปลาช่อนงูเห่า ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นปลามีพิษนะครับ แต่จริงๆไม่มีพิษนะครับ ด้วยลักษณะเขาสีดำเมี่ยมน่ากลัวนะครับ สีดำมีลวดลายน่ากลัวเหมือนงูเห่านั่นเองนะครับ คนจึงเข้าใจว่าเป็นปลาที่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษนะครับปลาชนิดนี้นะครับ ชื่อเขาเป็น ชื่องูเห่านะครับ แต่ไม่มีพิษนะครับ